กลโกงในโลกฟุตบอลนะครับ เกิดขึ้นอยู่ทั่วทุกมุมโลก และนี่ครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักเตะหนุ่มชาวเดนมาร์กครับ ที่มีชื่อว่า Kim Christersen เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ในฐานะของผู้รักษาประตูหนุ่มที่แอบขยับประตูเพื่อให้ได้เปรียบครับ Kim Christersen ชื่อของเขาครับอาจไม่คุ้นหูเท่าไหร่ แต่ในลีกสวีเดนครับ เขาเป็นที่จดจำในฐานะผู้เลื่อนประตูเกือบ สามสิบ เซนติเมตรครับ เป็นทริคครับที่สร้างความได้เปรียบให้เขาโดยตลอด จนถูกจับได้นี่แหละครับ Kim Christersen เป็นผู้รักษาประตูของทีมหนึ่งในลีกของประเทศสวีเดนครับ โดยผู้รักษาประตูหนุ่มคนนี้ครับมีทริคเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเป็นวิธีในอุดมคติครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันที่คู่แข่งครับยังไม่สามารถจับได้ด้วยซ้ำว่าเขาแอบเลื่อนโกล ในฤดูกาลแข่งขันปี สองพันแปด และปี สองพันเก้า เป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของทีมกอสเบิร์ก จากสวีเดนในการแข่งขันครับ เพราะว่าพวกเขาแทบไม่เสียประตูเลย นั่นเป็นผลครับมาจากการรักษาประตูของ Kim Christersen หรืออาจจะเป็นเพราะประตูของเขาครับ ที่มีขนาดเล็กกว่าปกติ ผมทำแบบนี้หลายครั้งมาก และบางทีนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง คริสเตนเซนกล่าว เขาไม่เคยอับอายเลยครับกับการกระทำของเขา และยังยืนยันว่านั่นเป็นเหตุผลครับที่ทำให้เขาเล่นได้ดีเยี่ยม แต่แล้วครับในการแข่งขันกับทีมโอเรโบ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อคู่แข่งครับสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างครับผิดปกติกับโกล หรือแม้แต่กระทั่งกรรมการครับยังรู้สึกได้ถึงบางอย่างครับที่มีความผิดแปลกออกไป โกลประตูนั้นครับถูกเลื่อนไปเกือบหนึ่งฟุต ในที่สุดครับกลโกงของผู้รักษาประตูคนนี้ก็ถูกจับได้ กรรมการครับตัดสินใจที่จะเลื่อนประตูกลับไปอยู่ในจุดที่มันสมควรจะอยู่ครับ และเหตุผลนี้เองครับทำให้วงการฟุตบอลสวีเดนถึงกับต้องลุกเป็นไฟเลยทีเดียวครับ คริสเตนเซนครับเป็นศูนย์กลางของทีมครับและเป็นทุกอย่าง แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าจะมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมากับทีมครับ เพราะว่าเขาไม่เคยได้รับโทษใดๆเลย จนกระทั่งเพื่อนร่วมทีมของเขาครับก็ใช้เทคนิคเดียวกัน เพื่อนร่วมทีมคนนั้นครับกล่าวว่าเราใช้เทคนิคนี้เพื่อขยายขนาดโกลของคู่แข่งให้กว้างขึ้น และมันส่งผลกับการได้หรือไม่ได้ประตู ซึ่งตอนนี้เองครับฟีฟ่าได้ออกกฎระเบียบที่ชัดเจนว่าประตูครับจะต้องถูกยึดตายอยู่กับสนามแข่ง เพื่อไม่ให้เกิดการเลื่อนของประตู ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม และเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำดังกล่าวที่ถือเป็นกลโกงอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดครับว่ามันได้ผลทำให้พวกเขารั้งตำแหน่งอันดับที่สองของตาราง และเป็นตำแหน่งครับที่พวกเขาไม่เคยไปถึงได้เลย ในขณะที่ Christensen ครับได้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีก จากนั้นครับเขาจึงกลับไปเตะให้กับทีมประเทศบ้านเกิดของเขาอย่างทีมโคเปนเฮเกนชายหนุ่มครับเดินทางมาถึงกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กและสามารถคว้าแชมป์ได้ถึง ห้า ปีในลีก และเข้าไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับในการแข่งแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบเอ็ด และในทีมชาติเดนมาร์กครับเขายังเป็นตัวเต็งในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมชาติเดนมาร์กที่จะลงแข่งบอลโลกในปี สองพันสิบ เส้นทางอาชีพของเขาค่อนข้างรุ่งโรจน์แม้จะเคยมีตาบาปจากการเลื่อนประตูโกลเพื่อให้ได้เปรียบเล็กๆน้อยๆเหนือคู่แข่งจนถูกจับได้ในที่สุดครับ สำหรับใครครับที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีความคิดเห็นครับเกี่ยวกับการกระทำของ Kim Christersen ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ข้างล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ